แต่มี่ชอบอะไรรู้ไหมชอบขวด
เออขวด
พอเห็นเขาซื้อนะ บอกเลยนะ บอกจากใจนะเชียร์เป็นเหมือนมิสเตอร์ประปาน้ำอะไรเนี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกมันเท่อะคิดได้ยังไงอะแต่มันเท่นะ
โอ้โห ซึ่ง top note ของเขาอันเนี้ยคือมันมีเบอร์กามอตอีกแล้ว
เบอร์กามอตอีกแล้วโอ้ตายแล้วฉันเวียนหัวกับเบอร์กามอตคุณเนี่ยโอ้ยตายแล้วจะมีกี่เบอร์กามอตก็ไม่ทราบสิ
กลิ่นเนี้ยเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ลูกชอบมากไม่รู้เพราะอะไร
ก็เพราะมีเบอร์กามอตไงไม่รู้เพราะอะไรก็เพราะมีเบอร์กามอตไงฮัลโหล
ใช่แต่ว่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาเปิดกรุน้ำหอมนะคะแต่จะเป็นเวอร์ชั่นน้ำหอมใหม่เพราะว่าเราเคยเปิดคลิปกรุน้ำหอมมาแล้วทีหนึ่งก็ถ้าใครอยากดูแบบกรุเก่าก็
ค่ะ ค่ะ ไปดูได้
ไปดูคลิปนั้นได้นะคะแต่ว่าอันนี้อยากจะมาเปิดแบบว่า 2021-2022 เวอร์ชันละกันก็เลยแบบอยาก
นะ
pick up อันใหม่มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
อืม อืม
subscribe ไปช่องให้ด้วยนะคะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ก็มาเริ่มกันอันที่อันนี้เป็นอันที่รอมานานมากเพราะว่าตั้งใจจะไปซื้อเลยถ้าไปลอนดอนอะไรเงี้ยแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าได้ไปเที่ยวพอดีอะไรเงี้ยคือแบรนด์
อืม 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 อืมหืม
Off-White เขาทำน้ำหอมออกมาเมื่อตอนปี 2022 ที่ผ่านมาพอเห็นน่ะก็คืออยากได้เลยตอนแรกตั้งใจว่าหรือ pre-order ไปเลยจบๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ไม่กล้าเพราะไม่รู้ว่ากลิ่นไหนหอม
อืม กลิ่นมันเป็นยังไงใช่ไหมอืม
แล้วก็ไม่กล้าเสี่ยงอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็กะตัดสินใจว่าซื้อหรือซื้อไปเลยทั้งหมด4ขวดไปเลยเพราะเขาออกมาทั้งหมด4กลิ่นแต่ก็ลังเลจนกระทั่งแบบก็แบบไม่เป็นไรข่มใจไว้ค่อยไปดมอีกทีนึงตอนที่เราไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็
อืม แล้วมันออกพร้อมกันเลยเหรอ
ออกพร้อมกันเลย4ตัวใช่มันก็จะมี
สี่ขวด
solution number 1 number 2 number 3 number 4ใช่ก็เลยพอไปถึงปุ๊บก็มุ่งตรงไปเลยที่
อืม อืม
Selfridges อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดมคือขวดแรกที่ได้อะจริงๆอะน่าจะเป็นขวด
ไปได้มา
solution number 1เนี่ยแหละคือจริงๆอะดมทุกเบอร์เลยเบอร์ที่เข้ารอบน้อยที่สุดอะคือเบอร์3ลังเลอยู่นานมากว่าเอาดีไม่เอาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเบอร์แรกที่เข้ารอบแล้วก็พร้อมกันคือเบอร์1กับเบอร์4ซื้อพร้อมกันเลย
อืม มันกลิ่นมันยังไง
ตัวเบอร์1เนี่ยมันออกมีความเบอร์กามอตนิดๆซึ่งเป็นคนที่ชอบ
อืมเป็นคนชอบอยู่แล้ว
ใช่เป็นชอบ base กลิ่นเบอร์กามอตอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
อืม ไม่ลังเล
ไม่ลังเลเลยสำหรับเบอร์1นะก็คือตัดสินใจเลยพอดมปุ๊บคือชอบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีความ
อืม อืม
woody นิดๆนะแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นแบบ
อืม
woody มากแล้วก็ solution number one เนี่ยมันใช้ได้ทั้งmen และ women เลยก็คือเป็น unisex อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมกลิ่นผู้หญิงมากขนาดนั้นคือไม่ได้ชอบแบบ
อืม
floral มากหรือว่าน้ำหอมที่กลิ่นหวานก็จะไม่ค่อยชอบ
อืม
ก็เลยมาที่เบอร์1แล้วเสร็จปุ๊บก็เลยลองดมไปเรื่อยๆไปที่เบอร์4พอเบอร์4เนี่ยก็จะมีความแบบ woody กว่าเบอร์1กลิ่นชัดกว่าเบอร์1 นิดนึง
แล้วทำไมไม่ดมทีหนึ่งสองสามสี่ทำไมต้องหนึ่งแล้วมาสี่งง
ไม่คือเดิน1 2 3 4แต่ดมซ้ำคือ1 กับ4 2 กับ 3อ่ะยัง
อ๋อดมซ้ำอืมยังไม่มั่นใจอืม
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเบอร์4อ่ะคือลูกชอบเพราะว่ามีกลิ่น
อืม
fig ลูก fig
อ๋อลูกฟิกอืม
ลูกมันมีความสดชื่นภายใต้กลิ่นของเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออกลิ่นนี้มัน
อืม
fresh ดีแล้วก็ช่วงเนี้ยฉีดเบอร์4บ่อยที่สุดเพราะรู้สึกว่ามันฉีดได้ทุกวันแล้วก็แบบมันสดชื่นดีอะไรเงี้ยมันไม่ฉุนจนเกินไป
อืม อืม มันสดชื่นอืมอืม
แล้วก็เรารู้สึกว่ามันติดทนด้วยนะทุกคนคือมันอยู่ถึงเย็นเลยอะคือเราเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมไม่เยอะมากเราก็จะฉีดแค่ฟึดเดียว
อืม อืม
หรือบางทีแค่ตรงนี้ฟึดเดียว
อืม
มันก็อยู่ถึงเย็นเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าคุ้มค่า ส่วนเบอร์2 Solution number 2 เนี่ยมาได้ยังไงต้องบอกก่อนว่ามาแบบไม่ตั้งใจเพราะตู้ตั้งใจว่าตอนแรกอะจะหยุดแค่1กับ4
อืม อ่า
เพราะว่า2กับ3อ่ะไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันอยู่ในใจละเพราะ test มาละ
ยิ่งเบอร์ 3อ่ะตัดทิ้งเลย เพราะเบอร์3มีความ
อ่า เป็นผู้หญิงเยอะ
ผู้หญิงเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างจะแบบหวานหวานนิดๆเลยไม่ค่อยชอบมันฉุน
อืม อ่าอ่าไม่ชอบอืมเข้าใจได้
แต่ทีเนี้ยจ๋าไปซื้อให้เพื่อน แล้วพนักงานหยิบมาผิดดันหยิบเบอร์2มาให้จริงๆเขาจะเอาเบอร์4นี่ก็เลยแบบว่า
เอาลองดูสิ
ด้วยความแบบเออช่างมันมึงไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนเดี๋ยวกูเอาเอง
อ่า
แล้วก็มึงไปซื้อใหม่ขวดใหม่ให้เพื่อนมึงเลยอะ
อืมอืมอืม
สุดท้ายก็คือได้ number two มา
อ่า
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจซึ่ง top note ของเขาอันเนี้ยจะมีกลิ่นแบบ
อืม
citrus นิดๆกลิ่นสดชื่น แต่ว่าพอมันซื้อ 2 อันไปแล้วก็รู้สึกว่าซื้อเออไม่ต้องซื้อแล้วอะไรจะซื้ออีกทำไมอะไรเงี้ย
ไม่ต้องซื้อละอืม อืม อันนี้พ่อจ๋านะเนี่ยจ๋านะเอาไปเสียเงินนะเนี่ยอืม
ซึ่งจริงๆ number two อ่ะเป็นกลิ่นที่ base note ทุกอย่างมันลูกชอบหมดเลยนะมีแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเบอร์กามอตเลมอน tangerine คือชอบหมดเลย
อืม อืม
มันเป็นกลิ่นสดชื่นหมดเลย
อืม
แต่ว่าเออทำไมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเบอร์ชอบเบอร์1กับเบอร์4
อ่า อืม
ไม่ชอบเบอร์ 2แต่พอดมไปดมมาเออชอบโอเคใช้ได้
ก็โอเค อืม อืมแต่มีชอบอะไรรู้ไหมชอบขวด
เออขวด
พอเห็นเขาซื้อนะบอกเลยนะบอกจากใจนะเชียร์บอกอุ้ยชอบมากชอบมากซื้อไปเลยลูกซื้อไปเลยลูกเพราะว่าชอบเนี่ยเขาเป็นไอเดียที่ดีอะดูฝาเขาสิเนี่ยเป็นเหมือนมิเตอร์ประปาน้ำอะไรเนี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกมันเท่อะคิดได้ยังไงอะแต่มันเท่นะเออมันเท่
หนักมาก โอ้โห และหนักมากทุกคน
ชอบอืม
อันนี้คือแบบหนักมากๆ
ใช่ใช่ก็คือตกเท้าแตกอะ
เท้าแตก
ถ้าตกโดนอะอืมอ่ะต่อไป
ใช่อ่ะต่อไปมาที่กลุ่ม Replica ดีกว่านะคะของ
อืม
Maison Margiela คือ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลยไม่รู้เรื่อง
ของ Margiela ไงแบรนด์ Margiela แต่ว่ามัน
อ๋อมาใจล่าอืมอืม
พอเป็นน้ำหอมเขาจะอยู่ในไลน์ของ Replica
อ๋อเออเออ
คือเล็งไว้นานมากแบบอยากซื้อมานานมาก แล้วก็แบบเออไม่ได้ซื้อสักทีอะไรเงี้ยจนแบบปีที่แล้วเหมือนตอนนั้นมันมีเซลล์มั้งใน
อืม อืมอืม
Sephora หรืออะไรสักอย่างก็เลยแบบ
อืม
เออซื้อก็ได้กลิ่นแรกที่ซื้อรู้สึกจะเป็น Jazz Club
อ่า
เอ๊ะ หรืออันไหนนะ Beach Walk เหรอ
อืม
อันไหนสักอันเนี้ยแหละ
อืม
เพราะว่ามีอยู่อันใดอันหนึ่งอะได้วันเกิด
อืม ซื้อที่เมืองไทย
ซื้อที่เมืองไทย
อ่าขวด
เรามาพูดถึง Jazz Club ก่อนดีกว่าคือ
เออ
Jazz Club เนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างโด่งดังสำหรับแบรนด์นี้
อืม
จริงๆอ่ะมันเป็นของผู้ชายแต่ลูกรู้สึกว่าลูกชอบ
อ่า
กลิ่นมันค่อนข้างจะแบบมันคลาสสิกอ่ะมีดมลูกว่ามีก็ชอบ
อืม อ๋อชอบก็ชอบ
มาไม่ชอบหรอ
เขาบอกให้ชอบก็ชอบเพราะเป็นคนไม่ใช้น้ำหอมไง
มันมีความแบบ มันมีความแบบ aromatic นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ อืม
top note ของเขาก็จะเป็นพวกแบบ lemon pink pepper มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือชอบอะรู้สึกว่ากลิ่นมันมีเสน่ห์ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีเสน่ห์เสน่ห์ยังไงวะเนี่ย อ่ะเสน่ห์ก็เสน่ห์เพราะว่าไม่เป็นคนไม่
เสน่ห์ก็เสน่ห์
get ไงกับเรื่องน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขวดสวย
เอ๊ะสงสัยต้องเอามาฉีดบ้างแล้วไหมเพราะเขาบอกมีเสน่ห์ไงแม่จะได้เพิ่มเสน่ห์กับตัวเองนะคะอืม
ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Beach Walk นะคะที่ชอบอันนี้ก็จะมีความแบบหวานขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
อันเมื่อกี้จะมีความแมน
อ่ะ
อันนี้ก็จะมีความหวาน
จริงๆแล้วมันคือน้ำหอมของผู้หญิงหรือของผู้ชายนะ
อันแรกอะผู้ชายแต่อันเนี้ยของผู้หญิงใช่
อ่า ของผู้หญิงอ๋อ
Beach Walk ก็จะมีความก็ตามชื่อเลย
อืม
มีความผู้หญิงแล้วก็แบบมีความไปทะเลทะเลนิดๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะมีอันนี้มีกลิ่นเบอร์กามอต
อืมอืม อืมไหนดูสิ
ลูกถึงแบบเอาอีกแล้วเบอร์กามอตอีกแล้ว
อืม อืมไม่จบกับเบอร์กามอตเนี่ยไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ยอืมอ่ะเบอร์กามอตก็เบอร์กามอตอ่ะหอมก็หอมอืม
มีกลิ่นเบอร์กามอตมีเลมอนแล้วก็มี pink pepper แล้วก็
อืม
middle note ของเขามี coconut อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือกลิ่นเวลาแบบกลิ่นทะเลอะใครมองหาน้ำหอม
อืม
replica อยู่หรือแบบตัดสินใจอยู่ก็แนะนำสำหรับ2กลิ่นนี้อันนี้ก็ของสำหรับคุณผู้ชายก็ได้คือลูกรู้สึกว่าน้ำหอมมันไม่มีจำกัดอะ
อืม อืมจริงความพอใจอะคิดว่าความพอใจ
ลูกรู้สึกว่ามันฉีดได้ทั้งคู่แล้วแต่คนชอบก็เนี่ยนะคะชอบกลิ่นนี้ถ้าให้แนะนำสำหรับแบรนด์นี้นะ
อ่ะ อืมอ่ะต่อไป
ต่อไป อันนี้ละกันอันนี้จริงๆเห็นเขาออกมาปุ๊บก็แบบคือเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้วเว
ขวดน่ารักอืม
ซึ่งมันเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของผม
อ
ลูกืใช้พวกแชมพูพวกแบบวัดของบำรุงของเขาอยู่แล้ว
ม อืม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 
แล้วอยู่ๆเขาก็ออกน้ำหอมมา
อ่า
ซึ่ง top note ของเขาอันเนี้ยคือมันมีเบอร์กามอตอีกแล้ว
เบอร์กามอตอีกแล้วโอ้ตายแล้วฉันเวียนหัวกับเบอร์กามอตคุณเนี่ยโอ้ยตายแล้วจะมีกี่เบอร์กามอตก็ไม่ทราบ
แต่ว่าอันเนี้ยมีความหวานที่สุดเท่าที่ลูกเคยมีแหละเพราะว่ามี
อืม อืม อืมมันเลยออกมาเอาชมพูชมพูนิดๆใช่ไหมอืม
ใช่เพราะว่าความจริงมันมีกลิ่น floral ด้วยมีกลิ่นดอกไม้
อืมอืมอืมนี่ไงเขาก็ทำออกมาให้เห็นเลยว่าเป็นของผู้หญิงนะเพราะว่าน้ำมันออกมาชมพูชมพูอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้มีกลิ่นอันนี้กลิ่นแบบผู้หญิงมากลูกรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่สุดแล้วที่ลูกซื้อเมื่อปีที่แล้ว
เออผู้หญิง อืมอืมใช่ถ้าลูกฉีดเนี่ยอาจจะขอยืนห่างๆเพราะรู้สึกว่าอาจจะเวียนหัวได้เพราะเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมผู้หญิงเลยอืม
นะ ก็เลยจะฉีดน้อยๆอันนี้ก็ไม่ค่อยฉีดเยอะก็จะฉีดน้อยหน่อยใช้น้อยหน่อยก็แล้วแต่อารมณ์ก็
อืมอืมอืม อืม แล้วที่ซื้อเพราะทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล้วซื้อเพราะอะไรอ่ะ
เพราะชอบแบรนด์
ชอบอะไร อ๋อชอบแบรนด์อ๋อโอเคมีเหตุผลอยู่แค่นี้ชอบแบรนด์อ่ะ
เว้ย แล้วก็ความจริงมีน้ำหอมด้วย
อ่ะ
เอ้ยมีเทียนหอมด้วยนี่
อืม
คือซื้อพร้อมกันเนี่ยอย่างเทียนก็ซื้อเพราะแพ็กเกจจริง
อืม อ๋อแต่เอาจริงๆนะขวดนี้ก็ชอบนะมันน่ารักไงเออมันน่ารัก
แล้วพอ ขวดมันน่ารักพอมันมาตั้งอยู่ด้วยกันแล้วมันก็น่ารัก
ใช่ใช่มันน่ารักอืมอืม
อ่ะต่อไปอ่ะอันนี้
อืม
Tom Ford จริงๆอันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้ตอนแรกก็แอบกลัวเพราะ Tom Ford อ่ะเป็น น้ำหอมยี่ห้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราใช้ได้แค่กลิ่นเดียว
อืมเพราะมันฉุนเหรอ
คือ Portofino คือขวดสีฟ้า
อืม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 แต่กลิ่นเขาก็โอเคนะ
ซึ่งตอนนี้หมดแล้ว คือกลิ่นอันนี้โอเคเลย
เออโอเคนะ
อันนี้มันเป็น Soleil Neige อันนี้ขอโทษด้วยถ้าออกเสียงผิดนะคะ
อืม อืมอืมอืม
นี่มันมีขวดขาวสองแบบ มันมีขวดขาวที่เป็นขาวเงินกับขาวทอง แต่อันนี้เราได้มาเป็นขาวเงิน
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้จะมีความ floral มากที่สุดกลิ่นมันมีความดอกไม้อะ
เออจริงใช่นิดนึงแต่ไม่ถึงกับฉุนมากนะ
แต่ว่า ไม่ฉุน
เออไม่ฉุนมาก
รู้สึกว่าโอเคอยู่ เพราะ base note หลักของเขาอะคือเบอร์กามอตอีกแล้ว
อืมเบอร์กามอตอีกแล้วฉันปวดหัวกับเบอร์กามอต
ไม่แต่อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ เพราะว่าอันนี้เขาส่งมาให้
อืม อ่าอ่าอ่า
อันนี้เขาส่งมาให้ แต่ว่าตัว middle note ของเขาอ่ะ มันมีความ floral ก็คือมีพวกแบบ
อืม
มี orange blossom มีพวกแบบดอกไม้ทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช่
อืมผสมอยู่ในนั้นแล้วก็มีเบอร์กามอตเติมเข้าไปหน่อยอืม
ใช่ ไม่เบอร์กามอตคือ head ไอพวกดอกไม้อ่ะคือ
เอาเหรอ
middle แต่กลายเป็นว่าพวกดอกไม้อ่ะได้กลิ่นชัดกว่าเบอร์กามอต
อ่า เอาเหรอกลายเป็นอย่างนั้นไปซะอีก
ใช่ต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่เราชอบมากนะคะน้ำหอม
อืม อืมเออใช่เห็นละเห็นละมีไม่เคยขาดจากที่ตู้ไอ้ขวดเนี้ย
ใช่ คือต้องมีตลอดแล้วก็จะมีตลอดไป
อืม
ซึ่งเรามีอีกกลิ่นหนึ่ง ซึ่งอันนั้นก็คือกลิ่นเบอร์กามอตเลย
อืมเบอร์กามอตอีกแล้วอืม
คือเขาเขียนเลยว่าเบอร์กามอต
เป็น 10เบอร์กามอตแล้วมั้งคะเนี่ยอืม
ใช่ทุกอันมีเบอร์กามอตหมดเพราะเราชอบ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็น base note ที่สดชื่นที่สุด
อ่า อ่าอ่าเข้าใจได้
มันจะได้เงินเราถ้ามันมีเบอร์กามอต
เอออาจจะไม่นะคะแบรนด์ไหนนะอยากได้เงินเขานะทำนะคะกลิ่นนี้นะเออ
สำหรับแบรนด์นี้นะคะ Acqua di Parma นะ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่น้ำหอมหรือเทียนหอมเขาหอมมากแล้วก็ชอบมากอะกลิ่นเนี้ยเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ลูกชอบมาก
อ่า อืม ไหนมาดมสิ
ไม่รู้เพราะอะไร
อืม ก็เพราะมีเบอร์กามอตไงไม่รู้เพราะอะไรก็เพราะมีเบอร์กามอตไงอืม
ใช่แต่ว่า แล้วเขาก็มีเทียนหอมด้วยอ่ะมี
อ่าอ่ามีเทียนหอมด้วย
ใช่ อันนี้ซึ่งเทียนหอมอ่ะกลิ่นเดียวกัน
อืม อ่า
รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยทางแบรนด์เป็นคนส่งมาให้ลูกลอง ใช่แล้วพอคือเพราะปกติอ่ะเป็นคนที่พอสมมติว่าชอบแบรนด์ไหนก็จะใช้แต่กลิ่นนั้นอ่ะของแบรนด์นั้นๆจะไม่ค่อยแบบมีแบบ
อืมหอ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 ม อ่า อืมอืม เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาส่งมาให้ดมอ่ะแล้วรู้สึกว่าไม่ส่งมาให้ดมสิส่งมาให้ใช้
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้ว
อืม เขาส่งมาให้ดมต้องเอาคืนเขานะเขาส่งมาให้ดมมันต้องเอาคืนเขานะเออ
แล้วอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่รู้สึกว่าสดชื่น
อ
ใช่แล้วก็ไซส์มันกำลังน่ารักกระทัดรัดดีรู้สึกว่าพอเวลาเราไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยมันพอโอเคแล้วฉีดได้ทุกวัน
ืม เออ อืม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 
มันเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ฉีดได้ เพราะว่าจริงๆ Acqua di Parma เขามีไซส์ใหญ่ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นกลิ่นที่ฉีดได้ทุกโอกาส เวลาไปทะเลลูกก็ชอบพกไป
อืมยังมีข้างหน้าอีกลืม
เพราะ มีข้างหน้าคืออีขวดจิ๋วทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันเป็น Discovery Set
อืม
especially ที่เกาหลีเมื่อตอนที่เราไปตอนที่เราไปเที่ยวมาล่าสุด
อืมตายละ อืม
คือที่พอเราเห็นปุ๊บเรารู้สึกว่าที่เราชอบอะคือเราชอบแบรนด์Le Labo อยู่แล้ว
อืม
แล้วตัวที่เรามีของเขาอะก็คือเบอร์กามอต
เบอร์กามอตอีกแล้วโอ้ตายแล้ว ไม่รู้กี่เบอร์กามอตแล้วเนี่ยอืม
ซึ่ง ไม่แต่เขาเขียนเลยเบอร์กามอตอันนั้นคือรุ่นกลิ่นเบอร์กามอต
อืมอืม
อันนี่เบอร์กามอต
อื
2 คือขวดที่ลูกมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กและอันนี้ก็ไซส์จิ๋วที่ลูกได้มาเหมือนกัน
อ่า
คือมันเป็นเซตจริงๆแล้ว
ได้มานี่คือซื้อหรือเขาแถม
ซื้อค่ะ
นี่จริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยเห็นเขาเรียงอยู่บนตู้นะนึกว่าได้ของแถมเมื่อกี้ยังถามเขาเลยบอกนี่ลูกจะมารีวิวของแถมหรือเปล่ามีซื้อฮะอะไรไม่ขวดมันกระจู้ลูกเนี่ย
ว่าแถม ไม่ เปล่า นี่คือ ไม่คือซื้อเพราะว่าจริงๆ เวลาเอาไปเมืองนอกก็ง่ายไง
อืม
แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ครบทุกกลิ่นนะทุกคนบอกก่อน
อืม
เพราะว่ายังรู้สึกว่ายังไม่อินกับกลิ่นที่เหลือ อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่ลูกใช้
อืมอ่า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 
แล้วก็จะพกไปต่างจังหวัดด้วยก็คือตัว Santal 33 นะคะ
อืม
คือตัวเนี้ยกลิ่นมันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้ว่าลูกชอบเมื่อกี้ที่จ๋าฉีดมาอันเนี้ย
อ๋อเขาทำมาเพื่อแบบว่าพกง่ายไง อืมก็หอมนะหอมหอม
หอม
มันเหมือนแบบว่าคล้ายๆแบบกลิ่นใบหญ้า
คือ
ใช่ไหม
มันมี
มะมีความใบหญ้า
นิดๆใช่ แต่ว่าจริง
อืมนะเห็นไหมฉลาดเลยเนี่ยใบหญ้า
ๆแล้วอ่ะ จริง ๆ แล้วคือกลิ่นหลักของเขาคือ sandalwood คือ bergamot sandalwood woody เป็นกลิ่น top note ที่ลูกชอบ
เอออาจจะอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้ดีมากส่วน
แล้วก็เคยได้กลิ่นแบบเนี้ยของยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไอ้ลูกมี Santal อีกอันนึงแต่อีกยี่ห้อหนึ่งแต่เขากลิ่นชื่อเดียวกัน
น่ะเห็นไหม ได้กลิ่นตัวเขาไงว่าเนี่ยมันคือกลิ่นตัวอันนี้เห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่ อีกตัวหนึ่งที่ลูกใช้คือ The Matcha คือ
อืม
The Matcha บอกก่อนว่าที่เกาหลีฮิตมากกลิ่นเนี้ย
อืม
ไม่รู้ทำไม
มาคิดยังไงมันดมสิ
คือเขาบอกว่าดมครั้งแรกมันจะรู้สึกแปลกก่อนแม่
อืม นี่ดมดมนี่ให้ดมทีนี้คล้ายกัน <laughs> แยกไม่ออก
ดมครั้งแรกจะแปลกนิดๆแต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเริ่มรู้สึกว่า
อืมแยกไม่ออก อืมแปลกยังไง
เอ้ยกลิ่นพอมันโดนตัว คือตัวคนเรากลิ่นตัว base กลิ่นตัวแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันตัวฟีโรโมนของแต่ละคนเขาจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
มันไม่เหมือนกัน อืม อืมอืม
ก็พอน้ำหอมมันกระทบอะกลิ่นมันจะแตกต่างกันอย่างตอนลูกฉีดเสร็จแล้วพอเขาให้ลองก่อนฉีดปุ๊บพวกลูกก็ไปเดินเที่ยวแล้วก็ดมไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสุดท้ายหอมว่ะ
อืม
ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง trick แนะนำนะคะ
อืม
ว่าถ้าอยากจะซื้อน้ำหอมคือลองฉีดแล้วไปเดินเล่นก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อ ค่อยตัดสินใจคือให้มันระเหยไปก่อนอะหรือว่าให้มันซึมเข้าตัวไปก่อนละมันจะได้ปรับเปลี่ยนกลิ่นไปกับ
อ๋อ อืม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  ตามผิวเราใช่ไหม
เรา แล้วรู้ดูว่าเราชอบไม่ชอบ แล้วก็กลิ่นต่อไป ที่ใช้คือ Another 13 Another 13 คือเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ตอนแรกเกือบและจะซื้อขวดใหญ่
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ฉีดมาก
เพราะ
ไม่รู้ เพราะว่ามันมีความกลิ่นแบบ citrus นิดๆแอปเปิลแอปเปิลมีความแบบโอเคเลยอะใช่
อืม ไม่ฉุนไม่ฉุนเลยเทสมาเนี่ยไม่ฉุนเลย
เท่ากับว่าทั้งเซตตอนนี้คือใช้อยู่แค่ 3กลิ่น
เออเออ
ไม่รวมเบอร์กามอตเพราะว่าใช้อยู่แล้ว
อืมอืม
อ่ะอีกขวดนึงนะคะนั่นก็คืออันนี้เป็นน้ำหอมของแบรนด์เกาหลี
อืม
ถ้าใครดูคลิป vlog เราก็เห็นว่าเราไปซื้อ อันนี้เป็นแบรนด์ของ Non Fiction นะคะ กลิ่นที่เราซื้อมาคือ Santal Cream ชื่อเขาเหมือนกันกับ
อ
Le Labo แล้วกลิ่นก็คือมีความคล้าย
ื มอืม คล้ายคลึงเออขวดก็จะ
เหมือนไม่จริงๆ คือเหมือนกันเลยแม่
เอาเหรอแต่คนละแบรนด์เหรอ
แต่คนละแบรนด์มีลองดมดิ
เอา
เหมือนกันเลย เพราะว่า base note เขาเหมือนกัน
เออ เหมือนเป๊ะ
ถ้าราคา non fiction ถูกกว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นแบรนด์เกาหลีไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติขวดใหญ่ขวดใหญ่ยังไงเลย
ฮะ แล้วนี่
<laughs> ไม่ต้องตกใจแม่
ตกใจนึกว่าขวดนี้แพงกว่าขวดนี้ตีตาย
Le Labo ขวดใหญ่อะน่าจะราคาแรงกว่า
อืม
non fiction ก็คือถ้าสมมติว่าอยากได้ dupe ของกันและกันไปซื้อ non fiction ก็ได้ค่ะเพราะว่าเหมือนกันเป๊ะทั้งหมดทั้งมวลสามารถหาซื้อที่ประเทศไทยได้แล้วนะคะตอนนี้ยกเว้น
อืม อ่าฮะ
Off White
อีกสักพักหนึ่งอ่ะอาจจะมีเข้ามาแหละถ้ามีคนนิยมมากๆอืม
อีกสักพักหนึ่งอาจจะมีเข้ามาแหละ ใช่แต่ว่าทั้งหมดนี้ตอนนี้แบรนด์ทุกแบรนด์มีที่ไทยหมดแล้วนะคะ Acqua di Parma ก็มีแล้วตัว Replica ก็มีแล้ว
อืม
Tom Ford มีอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้ว Way มีอยู่ใน
อืม
Sephora
อืม
ส่วน Le Labo ก็มีอยู่แล้วก็แนะนำว่าไปช็อปที่ King Power ก็ได้เพราะว่าราคามันจะค่อนข้างน่ารักหน่อยอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะทุกคน
ใช่ใช่ อืม อืมสอง
ก็ประมาณนี้นะคะเผื่อว่าไปช่วยใครหลายๆคนในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เรามาทำคลิปใหม่เผื่อว่ามีเพิ่ม
ค่ะ ถ้ามีเพิ่มขึ้นแต่ประกอบแม่ไม่ได้นะเพราะยังไงก็ประกอบไม่ขึ้นเพราะว่าเป็นคนไม่ฉีดน้ำหอมเลยเพราะว่าตัวหอมอยู่แล้ว
แม่ไม่มี ไม่ฉีดน้ำหอม น่า
นะ
โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะใครชอบกลิ่นไหนก็ลองส่งมาคุยกันได้นะคะหรือว่ามีกลิ่นเบอร์กามอตอะไรที่ทุกคนแนะนำหรือแบรนด์ไหนแนะนำก็
ค่ะ อือหือ โอ้ ยฉันจะบ้าตาย
พิมพ์มาบอกนะคะเผื่อเราไปหาซื้อ
ค่ะ เบอร์กามอตอีกอืม
อีกนะคะก็นั่นแหละทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย